หมู่บ้านคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รุ่งเรืองแหล่งวัฒนธรรม งามล้ำผ้าไหมมีขีดย้อมดอกบัวแดง คำขวัญประจำหมู่บ้านโนนกอกหมู่ที่ 18 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี หมู่บ้านที่ยังคงอนุรักษ์ รักษาและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมล้ำค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นผ้าทอลวดลายโบราณย้อมดอกบัวแดง จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จากบ้านหนองนาคำหมู่ที่ 1 ที่มีการขยายตัวของประชากรและความเจริญ ผู้นำของชาวบ้านส่วนหนึ่งมองเห็นว่าเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างทั่วถึง จึงได้ขอแยกตัวจากหมู่บ้านดั้งเดิมนั้น มาเป็นหมู่บ้านโนนกอกเช่นในปัจจุบัน ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาของผู้นำทุกยุคสมัยของบ้านโนนกอกทำให้บ้านโนนกอกมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากหมู่บ้านขึ้นชื่อด้านการทอผ้า สู่หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอำเภอเมืองอุดรธานีประจำปี 2566 เพราะที่นี่มีการพัฒนาหมู่บ้านอย่างสมดุลทุกมิติ โดยใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา มีพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นฐานของการพัฒนา ด้วยการใช้แนวทางบวรและบรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนา บ้านโนนกอกเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ว่าเป็นหมู่บ้านที่ได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ที่ผู้นำของหมู่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านได้ริเริ่ม โดยมีชาวบ้านโนนกอกร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบและร่วมรับผลประโยชน์ มีผู้นำทางศาสนาและสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆ เข้ามาร่วมส่งเสริมและสนับสนุนให้การพัฒนาบ้านโนนกอก มุ่งสู่เป้าหมายการเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านโนนกอกมีการบริหารงานภายในหมู่บ้านโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน มีนายอภิชาติพลบัวไขเป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน มีที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่ศาลากลางบ้าน ซึ่งได้มีการจัดสถานที่อย่างเหมาะสม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านในการเข้ามาติดต่อประสานงาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในหมู่บ้านเป็นไปอย่างมีทิศทาง ผู้ใหญ่บ้านได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน ก่อนที่จะมีการประชุมชาวบ้านเป็นประจำทุกเดือน โดยกำหนดการจัดประชุมหลังจากที่ได้มีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนนั้นๆ ที่นี่เน้นการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน เปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็น และยอมรับในเสียงส่วนใหญ่ เช่น การจัดทำกฎระเบียบของหมู่บ้านและมีการประกาศใช้ ทำให้เกิดการเคารพและยอมรับในกฎระเบียบของหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นต้น คณะกรรมการหมู่บ้านมีงบประมาณสำหรับการบริหารจัดการภายในหมู่บ้าน ซึ่งได้มีการจัดทำบัญชีและชี้แจงให้ชาวบ้านได้รับทราบในการประชุมประจำเดือนนอกจากนี้จุดเด่นของบ้านโนนกอกคือการมีกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็ง นั่นคือกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก ที่เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น เป็นไปตามแนวพระดำริเรื่องการอนุรักษ์ผ้าไทย เกิดการสร้างงานสร้างรายได้เป็นอย่างดี ทำให้เศรษฐกิจฐานรากของบ้านโนนกอกมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน การพัฒนาหมู่บ้านโนนกอกเป็นการพัฒนาในทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม ทั้งนี้เพื่อสร้างความสมดุลในการพัฒนา คณะกรรมการหมู่บ้านเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วม โดยผ่านเวทีประชาคมหรือสร้างการรับรู้ก่อนที่จะดำเนินการ เช่น การพัฒนาภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน การจัดตั้งศูนย์คัดกรองโควิด -19 การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การจัดงานบุญประเพณีเป็นต้น คณะกรรมการหมู่บ้านได้ใช้แผนพัฒนาหมู่บ้านที่ได้จัดทำขึ้นจากการจัดเวทีประชาคม ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของคนในหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน เช่น การจัดหาแหล่งน้ำเพื่อบริการชาวบ้าน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต การดูแลปัญหาสุขภาพโดยทีมอสม การดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในหมู่บ้านนอกจากนี้บ้านโนนกอกยังนับเป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ของชาวบ้าน ที่มีส่วนราชการเข้ามาจัดกิจกรรมสร้างการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของคนและพัฒนาชุมชนให้เป็นต้นแบบ เช่น สำนักงานปกครองอำเภอเมืองอุดรธานี ส่งเสริมเรื่องการออม การจัดทำบัญชีครัวเรือน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน การคัดแยกและการจัดทำถังขยะเปียก รวมทั้งการจัดตั้งธนาคารขยะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุดรธานี มาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย ส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี เข้ามาส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมบุญประเพณีเป็นต้น บ้านโนนกอกได้นำนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยคณะกรรมการหมู่บ้านได้ชี้แจงให้ชาวบ้านได้มีความรู้และความเข้าใจในการดำเนินการ ผ่านเวทีประชาคมของหมู่บ้าน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ เช่น การจัดทำถังขยะลดโลกร้อน การงดการเผาซังข้าว การปลูกพืชผักสวนครัว การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การงดการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร และการปกป้องสถาบันหลักของชาติ สำหรับปัญหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินภายในหมู่บ้านโนนกอก นับว่ามีน้อยมาก เนื่องจากที่นี่มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน อีกทั้งชาวบ้านก็ช่วยกันสอดส่องดูแลร่วมกัน หากเกิดปัญหาข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทภายในหมู่บ้าน ก็ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านในการไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหา โดยยึดกฎระเบียบข้อบังคับหมู่บ้านเป็นสำคัญ การพัฒนาที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านโนนกอก หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอำเภอเมืองอุดรธานีนั้น มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม สามารถเป็นต้นแบบ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้าน ผู้นำศาสนา โรงเรียน ส่วนราชการทุกภาคส่วน ตลอดจนภาคีการพัฒนาอื่น ๆ ที่เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคนให้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาหมู่บ้านทำให้การพัฒนานั้นเป็นไปด้วยความยั่งยืน บ้านโนนกอกหมู่ที่ 18 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง